ตั้งค่ารับส่งแฟกซ์กับเครื่องพิมพ์ Canon Laser ต้องทำอย่างไร จะส่งแฟกซ์ทีละหลายๆคนต้องตั้งค่าแบบไหน เครื่องนี้เครื่องเดียว ครบจบทุกงานแฟกซ์จะน่าสนใจอย่างไร หาคำตอบได้ในคลิปนี้คลิปเดียวครับ สวัสดีครับ ผมตนต้าครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่ารับส่งแฟกซ์นั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่ต้องใช้งานแฟกซ์อยู่บ่อยๆ แล้วก็มักจะเจอกับปัญหานะครับ จะกดส่งแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมครับ ต้องมานั่ง setting ตั้งค่าใหม่ตลอดทำให้เราเนี่ยเสียเวลามากๆเลยทีเดียวในเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่าสำหรับใครนะครับที่ต้องการอยากจะรับส่งแฟกซ์สำหรับเครื่องพิมพ์ Canon Laser รับรองว่าเทคนิคของเราเนี่ยรวดเร็วเข้าใจง่ายและก็ที่สำคัญใช้ได้จริงอีกด้วยล่ะครับ สำหรับวิธีการง่ายๆครับในการตั้งค่ารับส่งแฟกซ์นะครับเริ่มต้นก็คือกดเข้าไปที่ปุ่ม Home ของตัวเครื่องครับหลังจากนั้นนะครับก็กดเข้าไปที่คำว่าแฟกซ์นะครับแล้วก็จะมีคำสั่งขึ้นมานั่นก็คือ อาร์ เอส Setting แล้วหลังจากนั้นครับคุณก็กดเข้าไปนะครับที่ อาร์ เอ็กซ์ Mode หลังจากนั้นก็จะมีฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเนี่ยเด้งขึ้นมาครับ อย่างสมมุติในส่วนของ auto คือการรับแบบอัตโนมัติ เวลาเราจะรับแบบอัตโนมัติครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยก็จะส่งสัญญาณเสียงดังทั้งหมดเนี่ยสามครั้งนะครับคำสั่งต่อไปครับนั่นก็คือ Faxtel Auto Switch อันนี้เนี่ยคือเราตั้งได้เลยนะครับว่าจะให้เครื่องเนี่ยส่งสัญญาณเสียงเตือนเราทั้งหมดเนี่ยกี่ครั้งคำสั่งต่อไปนั่นก็คือ Manual ครับคำสั่งนี้เนี่ยผมขอแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องคุยนานๆครับคุยจนกว่าจะได้ข้อตกลง แล้วก็ขอสัญญาณของอีกฝั่งหนึ่งในการส่งสัญญาณแล้วก็กดแฟกซ์ยกตัวอย่างเช่นพวก call center ก็สามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งาน Manual ได้เลยครับ มาครับเรามาทำความรู้จักกับวิธีการส่งแฟกซ์ครับผ่านเครื่องพิมพ์ Canon Laser กันนะครับ วิธีการส่งแฟกซ์ก็ง่ายๆครับ step แรกนะครับเราต้องเข้าไปที่ Address Book ก่อน โดยวิธีการก็คือกดเข้าไปที่ปุ่ม Home ครับแล้วก็กดไปที่ Address Book ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านขวามือนะครับก็จะเจอกับคำว่า Register พอ Register เสร็จปุ๊บคุณก็กดเข้าไปครับกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราต้องมีการตั้งชื่อนะครับพร้อมกับมีการใส่เบอร์แฟกซ์เข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะส่งให้กับพี่ๆทีมงาน Canon ครับผมก็พิมพ์ไปเลย Canon หลังจากนั้นครับก็ใส่เบอร์แฟกซ์เข้าไปกด Apply ง่ายๆแค่นี้ครับเราก็สามารถได้ข้อมูลของปลายทางที่เราต้องการอยากจะส่งแฟกซ์ถึงเขาแล้วล่ะครับ ต่อไปครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการอยากจะส่งแฟกซ์ทีละหลายๆคนจะต้องทำอย่างไรบ้าง กดส่งใหม่ทุกคนทุกครั้งเนี่ยเสียเวลามากๆครับวิธีการต่อจากนี้ไปที่ผมจะสอนนะครับเป็นเรื่องของการส่งแฟกซ์แบบเป็นกรุ๊ปนั่นเองครับก่อนอื่นครับสเต็ปแรกกดเข้าไปที่ปุ่ม Home ครับหลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่ Address Book หลังจากนั้นคุณก็จะเจอกับคำว่า Register แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่า Group ครับเราก็จะต้องมีการตั้งค่านะครับพิมพ์ชื่อของกรุ๊ปก่อนเช่นผมจะส่งไปให้กับพี่ๆทีม Canon ผมก็พิมพ์คำว่า Canon นะครับผมนะครับก็ตั้งชื่อกลุ่มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ Destination ครับคราวนี้นะครับเราก็ add เข้าไปเลยครับจะเพิ่มกลุ่มนี้เนี่ยกี่คนเราก็กดใส่ไปได้เลยนะครับ Canon หนึ่ง Canon สอง Canon สาม หลังจากนั้นครับคุณก็สามารถกด Apply ได้เลยครับสำหรับวิธีการส่งแฟกซ์ล่ะครับยุ่งยากไหมวิธีการส่งแฟกซ์ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับเพียงแค่คุณเข้าไปที่ปุ่ม Home หลังจากนั้นครับก็กดไปที่คำว่าแฟกซ์นะครับแล้วก็กดไปที่ Address Book ด้านขวาเช่นเดียวกันครับถ้าคุณอยากจะส่งคนเดียวคุณก็แค่กดแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับตามเบอร์จุดหมายปลายทางที่เราอยากจะส่งไปแต่ถ้าสมมุติว่าจะส่งเป็นกรุ๊ปอย่างที่ผมบอกล่ะจะต้องทำอย่างไรบ้างครับวิธีการง่ายๆสังเกตเลยนะครับกับรูปภาพไอคอนของกลุ่มคนครับหลังจากนั้นครับเราก็กดเลือกเลยนะครับว่าเราจะกดไปยังกลุ่มไหนครับแล้วก็กด apply หลังจากนั้นก็กดไปที่ start ได้เลยข้อมูลของเราก็จะส่งไปถึงอีกฝั่งได้อย่างชัดเจนเลยละครับเป็นยังไงบ้างครับกับเทคนิคในการรับส่งแฟกซ์นะครับผ่านทางเครื่องพิมพ์ Canon Laser เห็นไหมล่ะครับว่าสะดวกสบายไม่ยุ่งยากจะส่งเดียวจะส่งกรุ๊ปคุณก็สามารถทำได้ Don't worry about it ง่ายๆเพียงแค่คุณมีเครื่องพิมพ์ Canon Laser ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่กับเทคนิคดีๆในคลิปหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
Canon, delighting you always.